ที่ยง
สีสันนารับประทานอาหารมากๆเลย
ผู้ใดสิ เหมาอีกก็
บอกเนี่ยผู้ได้สิเมาอีกรอบใบได้เด้อ
แม่น รอบเที่ยงคืนไปจั่งซั้นก็ได้ตั่ว
เอารอบเที่ยงคืนได้ได้ได้เอารอบเที่ยงคืน
ได้ได้เอาจริงนะ
เที่ยง
งบสี่
เที่ยงคืน
คืน
พันงบ
เป็น
ตี
สี่พัน
หิวนะ
แม่น
อันนี้แล้วเราเหมามารอบละสี่พัน
อ่า
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็สิบ่ทันอยู่บ่
สร้างมากินก๋วยเตี๋ยวได้เด้อสร้าง
อันอันเที่ยงคืนนี่บ่ได้เบาเล่นเด้เบา
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
แม่นอันนี้เว้าอีหลี
อีหลี
แมนแมน
เดะนี่
พอพอแมน
อันนี้อีหลีเพราะว่า
เพราะเราอยู่เกือบเบิดคืนเดะ
ตอนเที่ยงคืนกิน แมนเราอยู่ถึงตีสามเลยนะ
ฟัง
เพราะเราต้องซ้อมต่อของพรุ่งนี้
แม่นแล้วนี่เผลอๆได้ซ้อมอีกเดะนี่
แมนครับ แมนแมน
เพราะเราต้องซ้อมต่องานมื้ออื่นอีกเด้
อั่งเปากับลาน้อยเบอร์ดอกบอกแม่แม่ครับพี่พี่มาซอยดอกเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวบอกเล่าแล้วเล่ารอดที่จะเหมาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เออๆ
เผลอๆอีกมืออื่นอีกเป็นสองสองสองกะอีกแล้วว่าเนี่ยกะละสี่พันอ่ากะละ
เออ
เอฟซีเด้
สี่พัน ส่วนเราไปเปิดขายอยู่ร้านโอ้ส่วนสิลูกค้าเขานี่
เออ
ส่วนสิได้เงินพันเงินต้องจักถ้วยเนาะอันนี้
จำ จำได้บ่หนู
แมนครับ
คือเหมาไว้แล้ววันนี้
ใส่ๆๆๆ
เอาเลยเดี๋ยวแบบเป็นก้อนไปเลยสบายสบาย
งานนั่นพ่อใหญ่การนั่นไปถ่ายรูปอยู่ในอั่นเต็นท์จำได้บ่
แมนแมนแมน
มาล่าสุดเอฟ
เอ้า
ซี
ถ่ายให้แหน่
แล้วก๋วยเตี๋ยวคืออร่อยด้วยนะครับ
โอ้เราจื่อบ่ได้เลยล่ะงานผู้ใหญ่การเลย
หือเจ้าก็ไปกินข้าวขาหมูนำอยู่นั่น
บอแมนโนนิ่มนะครับบอกเป็นก๋วยเตี๋ยวกูเด้งอยู่
แม่นบ่ร้านข้าวขาหมูนี่บ่
โอ้ ยข้าวขาหมูล่ะจ้า
แมนแมน เราเราจะขายขาหมูพร้อมแล้วก็แปลว่าหมูตุ๋นอยู่น้ำกันนั่นแหละ
หนึ่งสองสาม
มันเลยอร่อยไง
คือบ่เห็นน่ะ
คุณแม่คะหนูเอาเส้นหมี่แล้วค่ะ
อะไรครับ หนึ่งสองสาม
พิเศษผักมากินผัก
โอเคค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายเอาตั้งแต่
ครับ
โอ้มีซับก่อนเลยอาจารย์โจร้านเจ้ายังขาย
นั้น รูปเดียวล่ะสองคน
เอารูปเดียวรูปเดียว
อยู่บ่เดี๋ยวนี้
แจก
สองคน
โอ
นะครับบอส
เพราะว่ามีคนฝากมา
้
โอเคมันคือมืดมากพี่
โอ้ยแมงไรแมงวันมันแบบ
หนึ่งสองเอาอีกหนึ่ง
พักเลยหลาย
โอเค
หน้ามืดบ่
คนมาหลายแถกกินเบิด
นี่ทั่วฝักยาวว่าเห็นบ่มึง
จะโทรศัพท์ก็มืด
โอ้ย
มา
เนี่ย
โอ้ยคุณคุณแม่
คุณมัม
เห็นบ่กินลูกชิ้นอยู่ในก็
จะต้องเอา
คุณแม่เป็น
เด้อ
ต้องเอาไม้
เอฟซี
คุณแม่
มาใส่อันนี้มันจะสิ
ลาน้อย
นี่นะคะ
จะได้ยินเสียงกรุบกรุบกรุบ
อืม
เอายอง
ยองเลยนี่กินให้เบิ่งเลยแบบนี้แซ่บปะ
อื้อหือบ่มีหยังเลิกเด้อ
อร่อย
ขอบคุณครับ แห้ง
แห้ง
เสร็จแล้วใช่ไหม
แห้งเลิกเด้อเอามาซอกกันนะตีหาคือกันได้เลิกจากนี้ตีสี่
เนี่ยยึดอยู่ลานรถมันแสบคือเฮาไปกินลูกชิ้นอยู่โกสมอยู่ไหนนะ
แม่นๆๆๆใช่ๆๆๆ
อืมอืมครับอืม
ของแค่บาทนี่อะไรไม่แค่บาท
โจโซแสบดิพี่น้อง
อืม
เอฟซีใหม่ชอบวงสาวน้อยมากจ้าอุ้ยขอบคุณหลายๆครับ
โอ้คันได้รอบเที่ยงคืนมาอีกนี่
ต่อไป
เอฟ ซีใหม่เหมาบัตรไปเนาะบ่ซื้อบัตรไปเนาะ
ถ้า
เอาล้อมมิดในบ่เนี่ย
เออ
อ่าประชาสัมพันธ์ผู้ใด
อ่ะ
ใจใจมากเลย
สิเมา ซอย
บ่สิเหมาซอย
ทีมงานได้เด้อ
อ่า
แฟนครับ เอฟ ซี
บ่แม่นว่ามีแต่ก๋วยเตี๋ยว
งบสี่พันป๊าดสี่พันก็คุ้มคักปานนี้ตัวนี้แหม
ไอติมก็ได้
คุ้มเลยไอ้บ้า
คุ้มแล้วเรากินบักหลายเนาะ
แม่นให้ให้บ่แม่นว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวที่พี่น้อง
ไปสั่งให้พี่หน่อยแม่แม่
อากาศร้อนๆแบบนี้จะเหมาไอติมเลี้ยงก็ได้นะครับ
แม่เอาอัน ไอ้บะหมี่มีเหลืองมีเหลืองให้หน่อย
มีเหลืองเหรอ
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารแล้วแต่พี่น้องอยากเลี้ยงทีมงานเฮานะครับ
เดี๋ยวตักไปสวยหน่อยเดี๋ยวหน่อย
บะหมี่ไม่มีโอ้
ถ้าอยากเป็นอาหารก็แบบสามารถโอนเงินมาทำได้เลยนะครับ
ให้ซ้อ กูจ่ายเงินมาเจ้า หมูตุ๋นแกมักมาคุยไม่ไม่แบ่งแบ่งไปอันนี้
บะหมี่มีอยู่ ให้ไปถือสิ
จะกินง่ายป่ะห้อง
อืม
เดี๋ยวแกอาบน้ำอะไรลงมากดกินลงมาก็เป็น
กิน
คุณแม่อย่าลืมหนูเด้อหนูถือกล่องอยู่
ได้ว่า หมูทอดจะได้จังมา
สวยไหมไปเฮ้ยวันนี้สวยจังเลยอ่ะ
เส้นมีขาวเด้อค่ะ
เขิน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เอาผักบุ้ง
แต่ว่าในหน้ากากนี่คือเบียดปากนะ
โอ้ยยัง
อืมยืนกินอยู่ร้านของครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวยืนกินแต่ว่าเป็นลูกชิ้นยืนกิน
ก๋วยเตี๋ยวยืนสด
ก๋วยเตี๋ยวยืนสด
ยกสดนะ
ก๋วยเตี๋ยวยกสดยืน
นี่ไงมีกะปิด้วยนะ เอาไว้จิ
เนี่ยยังบุญ
ครับผมครับ โทษโทษโทษ
ครับ
เอาจานเอา
ชื่อเอนะเยอะๆนะ
ชื่อปอน
มีอะไรถามถามครูเอเพราะว่าไม่น้องเพิ่งมาใหม่น้องจะไม่รู้ เรื่อง
ถ้าน้องหันหลังไปน่ะ น้องหันไปเลยน่ะ ข้างหลังอ่ะ
ชื่อปอนนะคะ
เจ๊ทองเส้นใหญ่มากสองเท่าไม่ต้องไปสนใจเลย
คนไหน
ผู้เรารอไปเนาะ
เออว่า มาเลยเออครัวใหญ่แม่อยู่ครัวใหญ่
ฮะฮะ
กูได้ยินว่าอย่าง
เฮ้อเฮ้อเขาวางสันเนาะ
ได้ยินแบบครัวครัว
อยู่ครัวใหญ่ของกับข้าวจะมาถ้าจะทำกับข้าวอีกเจ็ดสิบกล่อง
ได้ยินว่าครัวใหญ่ไหมครัวใหญ่ไหมพะนะ
ครัวใหญ่
หูอะไร
เป็นอะไรเป็นอะไรหูเป็นอะไรครัวอะไรครัวใหญ่เป็นอะไรครัวเหรอย่า
ต่อคิวทางนี้เลยค่ะทางโน้นมันตากล้องค่ะ
ครัวใหญ่
ยูทูบเบอร์เยอะ
เอมาทางนี้สิ
อ่าทางนี้ทางนี้มา
ลูกชิ้นโกเด้งไง
ต่อคิวกับบอำนาจนี่ค่ะไปตานี่ไงตาอำนาจไงตาอำนาจคุณพ่อของรถเมล์กระดกอ่อน
นี่อะไร
น้ำคอลลาเจนค่ะ
มาใกล้นะโควิด
แม่เอาลูกชิ้นใส่มาตรงนี้ให้หนูค่ะแล้วแม่ก็ครอบไว้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูมาจัดการให้
บอกแล้วบัวผู้ใดอย่างเมาหรอก
สักสี่ลูก
อันนี้ของ
บ้านฮักปอใสจะเหมาได้
ครึ่ง
ปอใส
ครึ่งใบ
แม่ครอบไปเลย แม่ครอบไปเลย
บ้านฮักบอใสสามใบค่ะ
บ้านฮักปอใสเหมา
กี่ใบก่อน
ห้าสิบใบเหมือนแรกเนี่ยปอใสขึ้นร้องเพลงเลย
ง่ายๆคือ
ใช้ตาอันกินเหรอ
ง่ายๆ
หกโมงค่อยคุยกันค่ะ
โอ้เลย
ทุกอย่างได้บ้างนะคะหกโมงค่อยคุยกันค่ะ
อันนี้หมายถึงบอกว่านาบ่โอ้เลยสั่งงานสั่งงานกันแบบนี้
หามโทรหาค่ะ
โทรหาแล้วก็วิ่งมัน
หามโทรหา
ใช้หลอดไง
หามโทรหาฉัน
อันเกินห้องม่วงขึ้นดังมาหนาเลย
หกโมงคือยังเบากันได้คือตรงนี้คือหามเบากัน
ตอนนี้คือ
บอสอร่อยไหมนี่
ตอนนี้คือตัวไว้ตัวมันก่อน
หามเบากัน
โอ้
หามเบากันค่ะ
อร่อยคือเลือกร้านที่อร่อยที่สุดในกุศล
จักสีอร่อยป่ะอร่อยล่ะสอดปาก
ลูกชิ้นอย่างดีด้วย
ใช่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 
แล้วก็ให้เล่าได้มาโซ่ฝีมือแล้วแล้วเฮาก็ได้โปรโมทให้เล่าพร้อมแล้วก็เล่าได้เปิดทางให้เล่าแล้วมื้ออื่นสิเอาเล่ามาอีก
ร้าน
แล้วก็รอคำ
พันขี้ไปนี่
คุยกับเล่าแล้วเมื่อกี้ว่าผู้ใดอยากให้เมาอีกเด้อพี่น้องเพื่อแฟนครับแฟนเพลงหมอลำอยากให้เมาเลี้ยงทีมงานอีกก็ได้รอบละสี่พัน
ร้านข้าวขาหมูแม่เข้าไปนั่งกินที่นั่นไหม
อ๋อ
นุ่มจูประเดิมให้แล้วครับกับพี่สาวท่านเด็ดมา
ที่ลูกชายร้อนๆ
เออ
จำได้อยู่
จำมันเป็นแลนด์มาร์กเนาะ
จำได้อยู่ละหน่อยไป
ร้านหน่อยเอาหยางมูมีเหลืองเสีย
ครับครับ
เสร็จมีขาว
เอามีเหลืองมีเหลือง
มาเกียร์มา
มีเหลืองด้วยของเราหน่อย
อันน้ำปลาย เอ้ยต้องไปเดี๋ยวไปเอาน้ำให้คุณหน่อยขวดหนึ่งให้
เอาน้ำหยอดจังน้อยบ่น่ะ
ของผมครับ
ว่าร้านได้นี่กำมา
แบบแห้ง
ลูกชายร้อนๆ
เพิ่นหยอดให้แล้วครับ
แห้งแบบคลุกคลิก
โอ้ย
ไม่คลุกนะ
เรื่องของกองไอการมาเนี่ย
ผมกินนี่หมุน
ไอการเราไลฟ์สดตัวนี้เอาแล้วไปถ่ายคลิปดิ
เลยสวนเลยสวน
จุ๊บแซ่บแท้
ของบอสไหม
พูดของบอสจะใส่ของบอส
นี่ดิ
อันนี้ติ
อืม
ใช่ใช่ใช่จะแบบนี้
ต้องรักไหม
ใช่ไหม
โอ้ย
หมุนเดียว
โอ้ยอันนั้นก็แม่ติหันเอาเอาเอาเดี๋ยวสองเราหน่อยสมีก่อนพี่น้องครับ
เพจกับเพจกับยูทูบ
ตลกสิ
เบิ้งส่องนี่ก่อน
เป็นอะไรได้สามารถ
ว่ามันถ่ายคลิป
พาชมเด้อคืนนี้บอกเลยดอกบ้า
อย่าลืมครับบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทสองมือ
งาน
ข้าวซื้อเขามาข้าวซื้อเขามาอุ้ยถ้าไม่ดูสุภาพมาก
พลาดอีหลี
พระพระพิรุงรุงรังโอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เธียเตอร์เขาเรียกว่าเธียเตอร์
ตำนานจริงนะจะบอก
เอามีเหลืองด้วยครับ
เจียวเยอะเยอะๆเลยค่ะเจียวเจียวเมืองบางบด
ตักใส่อีกเลย
ใหญ่สิอันนี้ก็ใหญ่นะ
โอ้โลพอกินก๋วยเตี๋ยวโอ้ย
ขี้โผ
พอกินก๋วยเตี๋ยวไป
ย่
กำลังมากิน
ยัง
ไม่ยัง
เอาไปเดี๋ยวกันจะเป็น
อันนี้คือเรื่องจริงนะคือไปอ่านประวัติเป็นเรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
ทาง
เป็นยัง
อันนี้กล้องของใหญ่เลย
เพจข้างหลัง
อันนี้ของบอส
อันนี้ช่อง
กล้องบอส
อันนี้กล้องใคร
อันนั้นก็กล้องบอส
อันนี้กล้องใคร
อันนี้ยูทูบกับเพจ
เออ
อันนี้กล้องอั่งเปา
อ๋อตกใจนึกว่ากล้องบอสอีกเพราะสีลายเหมือนคล้ายๆกัน
นี่ช่องใหญ่
ที่บ้านก็มีเนี่ยที่บ้านก็มีเคสนี้เลยน่าจะเป็นของลำเพลิน
เราว่ามันเราถ่ายคลิปจับมากกับจับมือบางครั้ง
ลูกจะไล่ปุ๊บลงเลย
อร่อย
คนไทยนิสัยปรุงไว้ก่อนอร่อยไม่อร่อยก็ต้องปรุง
ขอสูตรปรุงหัวหน้าบอก
ติดนิสัยปรุง
หัวหน้าปรุงสูตรสิบหก
มาเลยค่ะบ้านแพง
เจ้าหวาน
แซ่บ
กินกะปิก่อน
กินเองนะครับกำลังลุยงาน
เค็มอยู่นะ
เอาล่า
ก่อนลุยงานครับก่อนลุยงาน
ส่ง รูปมาล่ามาอีกคนเบิ้ลเนี่ยบอส
โอ้เยอะอยู่กว่าใส่หมูสุดหลาย
กินเส้นยกเส้นให้บอสกินใช่แกกินสองเส้นผสมนะจริงๆแล้วอะ
ใส่เส้นเส้นใหญ่ผสมเส้นเล็ก
เส้นใหญ่ผสมเส้นเล็กเสียบีเสียโอ้ย
มาแล้ว
บอพิมพ์อย่างดอกพิมพ์อย่างบอบอเป็นดอก พิมพ์จะเป็นแนวเดียว
สวัสดีครับเจ๊หัวเสีย
มาเธอมากินเร็วคุณบิกกี้
คุณบิ๊กมาแล้วค่ะ
มามาครูมาอะไรบ้าง
บอสเมื่อคืนเมื่อคืนบอสรวบรวบตึงสายชาร์จแบตน้องไปด้วย ไอโฟนกักอยู่ใช่อยู่บนโต๊ะ
ของฉัน
ของเธอใช่ไหม
น้ำเงิน
ไม่รู้อ่ะที่ที่
อยู่ข้างหลังบ้าน
ไม่กักโทรมาหาฉันบอกว่าคุยดูสายชาร์จแบตหน่อยอยู่บนโต๊ะบอสบอสเสียใจด้วยถ้าอยู่บนโต๊ะบอสนะ
หลังบ้านฉันก็ลืมไป
อร่อยไหมคะ
ไม่นะ
ยังไม่ได้ชิมไม่เห็นเหรอ ยังไม่ได้ตักใส่ปาก
สิว่าอร่อยที่ว่าได้
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามา
อ๋อสายชาร์จแบตไอโฟนใช่ไหมอยู่กับฉัน
อยู่กับเธอใช่ไหม
อร่อยครับอร่อย
ถ้ามีเหลือง
อุ้ยก็จะน่ากินจัง
บอสก็ไม่ใช่ก็บอกก็บอสก็ชอบดึงชอบลืมไง
สาวหนังไหม
แม่หนูอยากกินมากค่ะ
กันต่างที่เราพ้นทุกข์มาเป็นมหาแล้วบัด
กูหายไปแล้ว
ไม่ไม่อันอันอันนี้เขาไอ้นี่หมดเลยนะเนี่ย
ต่ออยู่ตรงไหนนี่
ตรงนี้แม่
ข้างหน้าห้องอะไร
เดี๋ยวรอปรุง
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากเลย
มันพอดี
นอน
ฉันมันพอดีไง
อ่ะทีมงานทีมงานตรงนั้นถ้าว่างก็ก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ
กินก่อนนะครับสดร้อนๆก่อนค่อย
ทานก่อนเลยนะคะเดี๋ยวก็เดินหางมหาว่ากับข้าวอยู่ไหนมากินก่อนเลยเดี๋ยวหิว
เดี๋ยวเราจะซ้อมฉาก
โอ้โห คิวแหน่นแห้งพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิไปกินแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังจะซ้อมแล้วนะครับ ติดตั้งแล้วพี่น้อง ระบบไฟ ระบบเครื่องเสียง ระบบไล่สด everything จริงกับเบลโอ้ยเบิดแล้วคุณล่าสุดอืมแซ่บบ่บัดจะสีแซ่บแล้วเนาะจนเบิดถ้วยแซ่บหรือหิวคะ
ทั้งสองเหลือแต่เถาป่วย
อืมน่ากินมากเลยคุณผู้ชมนะครับเอาพี่น้องไปพอกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนเดี๋ยวขอกินก่อนเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ